เว็บพนัน ตอนนี้มันก็จะประเดประดังเข้ามาที่เกี่ยวข้องมันมีหลายส่วนเลยนะครับ ล่าสุดนี้เป็นเคสที่ว่าบิ๊กโจ๊กบอกต่อให้เป็นเพื่อนผม เพื่อนรุ่นเดียวกันผมก็ต้องขออนุญาตในการดำเนินคดี อันนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนต้นเรื่องก็คือว่ามีแอดมินที่เป็นวิศวกรที่เขาดูแลเป็นโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยคุณผู้ชมเขาไปร้องกับทางเพจสายไหม บอกว่าโดนเจ้าของเว็บเนี่ยอุ้มไปซ้อมอุ้มไปทำร้าย เพราะทำยอดตกแล้วก็เจ้าของเว็บที่ว่าเนี่ยที่อยู่เบื้องหลังเป็นนายตำรวจด้วยนี่ก็คือสภาพที่บอกโดนทำร้าย
ค่ะ
สืบไปสืบมาสืบมาสืบไปอ่ะเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กก็เลยออกมาพูดเลยนะครับบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้น ตามสืบให้แล้ว แล้วก็ไปเจอแล้วว่ามีผู้ร่วมกระบวนการนี้ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนจับได้ห้ายังหนีอีกสองนะครับคุณผู้ชมครับแล้วทีนี้เห็นว่าตำรวจที่อยู่เบื้องหลังนี้มียศระดับสารวัตรเป็นคนให้ข้อมูลกับกลุ่มผู้ต้องหาไปข่มขู่ผู้เสียหาย
อืม ครับ
สืบไปสืบมาอีกเอ้ารู้จักกับบิ๊กโจ๊กเลยนี่
ใช่เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนะครับ
เออ ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยศก็คือพลตำรวจตรีเนี่ยแหละนะ
ครับ
อืม
เรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นเดียวกันเลยรุ่นที่
ครับ
สี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับ แล้วพอไปขยายผลคุณผู้ชมครับ มี สาม เว็บไซต์นะครับที่ผู้การท่านเนี่ยเขาดูแลอยู่
เอาเหรอ
ต้องใช้คำนี้ สาม เว็บไซต์แล้วฐานการผลิตของเว็บพนันออนไลน์เนี่ยแหม อยู่ในจังหวัดชลบุรี
อ้าว ชลบุรีอีก
เออ
ชลบุรีอีกแล้วนะ
แล้ว
จังหวัดนี้กำลังดังเลยนะช่วงนี้
เป็นอืมเป็นเมืองที่มีอะไรน่าค้นหาเนาะ
อะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> เขาบอกว่าช่วงแรกอยู่ชลบุรี แล้วพอพักหลังเนี่ยมีแบบลักษณะคือทำงานที่บ้าน work from home ด้วยนะ
อ่าเอาเหรอ
ค่ะ
ฐานการผลิตอยู่ที่ work from home ก็มีนะครับ แต่สุดท้ายไม่รอดพ้นครับ
เออ
ขยายผล แล้วเบื้องต้นตัวผู้การคนนี้เขายังให้การปฏิเสธ เขาขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น บิ๊กโจ๊กบอกอ่านแล้วแต่คุณเลย ต่อให้เป็นเพื่อนกันผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะฮะ เดี๋ยวว่ากันต่อแน่นอน เดินหน้าเอาผิดเต็มที่ครับ
ก็ทำให้เราท่านผบ.ตรเนี่ยท่านสั่งการนะครับว่า จะเป็นใครเมื่อละเมิดต่อกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะถึงเพื่อนกันก็ต้องขออนุญาตดำเนินคดีนะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นจากการขยายผลต่อนะครับนะเราก็ทำให้เราพบได้ว่านะครับนะเจ้าของเว็บพนันเนี่ยนะก็เป็นผู้การ ท่านหนึ่งนะครับก็สื่อก็คงทราบอยู่แล้วนะครับ เขาให้การปฏิเสธครับให้การปฏิเสธเขาขอให้การชั้นศาลนะครับ
อ่ะเบื้องต้นนะครับผู้การคนนี้ที่เป็นเพื่อนบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็จะถูกออกหมายจับดำเนินคดีฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์และสมคบโดยการกระทำตั้งแต่สองคนขึ้นไปในความผิดฐานฟอกเงินนะครับเดี๋ยวจะต้องขยายผลตรวจสอบทรัพย์สินด้วยเห็นบอกว่ามีมากกว่าสองร้อยล้านบาทเดี๋ยวส่งให้ปปงตรวจสอบยึดทรัพย์นะครับ
อืม ขยายไปเรื่อยๆเพราะว่าเครือข่ายเว็บพนันมันใหญ่
ใหญ่จริงๆค่ะ
มันกระจายไปเยอะคุณผู้ชมครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.